อ่างเก็บน้ำห้วยสีโท ยา ด้านบนนะปิกนิกได้ด้วยนะด้านบน นั่งตรงโขดหินนะมีศาลาให้นั่งอยู่นั่งอยู่ ศาลาด้านล่างก็มี ว้าว เราเอามาแค่รองเท้าผ้าใบนะทุกคน แต่ว่า อ่าง อ่างเก็บน้ำ ห้วยสีโท อ่างเก็บน้ำห้วยสีโท ไม่แน่ใจว่ามีร้านค้าไหม โดยรอบก็จะเป็น ตรงนี้ ฮักละออเจ้าหาดห้วยสีโท หาดตรงไหนคือหาด อ่างก็ใช่อยู่นะ หรือว่าถ้าเป็นแรงหน้าแรงมันจะขึ้นหาดเหรอ ต้องมาดูหน้าแรงนะว่าจะเป็นหาดไหม แต่ว่าอันเนี้ยคือ หน้าหนาวก็คือห่างจากหน้าฝนอาจจะไม่ใช่หาด อันนี้อาจจะเป็นอ่างอยู่ <laughs> แต่เขาติดป้ายตรงตรงตรงนั้น ว่าหาดห้วยสีโทเอออาหาดก็หาดอ่างก็อ่างตอนนี้เป็นอ่างนะคะ มีร้านค้าด้วยค่ะ ครัวแม่หนู อ๋อมีอะไรกินไหมเนาะหรือว่าปิด อันนี้เรียกว่าบรรยากาศ นั่งโง่ๆริมอ่าง จากที่มีแคปชั่นว่านั่งโง่ๆริมริมทะเล อันนี้ไม่ใช่ ว้าว บรรยากาศดีนะ อ่า ห่างจากตัวเมืองประมาณสิบแปดกิโล เออ ประมาณนี้แหละ ก็มาปิกนิกก็ได้ ทานข้าวก็ได้นะ เตรียมกับคงกับข้าวมา แต่ว่ายังไม่ได้ไปดูฝั่งโน้นว่าเขามีอะไรกัน ฝั่งโน้น ที่มันจะมีตึกไม่แน่ใจว่าตึกอะไร เขาทำอะไรกัน แต่ฝั่งนี้จะเป็นอ่าง เมื่อกี้แอบขี่รถขึ้นไปฝั่งโน้น เขาจะเป็นบ้านลักษณะนี้แหละ บ้านพักเอาไว้สัมมนา นั่นนู่นนี่ นี่นู่นนั่น มีห้องสัมมนา ประมาณนี้ ฝั่งทางนู้น ตรงนู้น ตรงนู้น เพราะว่าเมื่อกี้แลกบัตรเข้ามา บัตร ไอ้บัตรตัวนี้ อ่า บัตรผ่าน บัตร อ่า แล้วเผอิญว่าอยากไปดูว่าไอ้ พื้นคอนกรีตฝั่งซ้ายอะ เขาเป็นอะไร สรุป อ่า เป็นห้องสัมมนานั่นนู่นนี่นี่นั่น ไป ไปดูฝั่งนู้นกัน เดี๋ยวนั่งแป๊บหนึ่ง สะพงสะพาน เมื่อกี้ฟังโน้นก็เลยเดิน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 มาเดินมา มาดูว่ามีอะไร ตรงนี้ ไม่ ไม่น่าจะมีอะไรกินนะ ตรงนี้เราจะไปแมคโครกันดีกว่ากลับบ้าน ไม่มีอะไร ครับ ตอนนี้เป็นวันจันทร์น่าจะไม่มีใคร มานะคะ เฮ้ย อ่างเก็บน้ำก็ได้มาแล้ว วัดถ้ำแสงเพชรก็ได้ไปแล้วนะวันนี้ บ๊ายบาย